ผมได้ปลูกเสร็จแล้วเนาะครับนี่เฮาปลูกในกระติกเนาะครับนี่ยกไปเลยเนาะครับนี่ยกกระติกไปเลย ยกไปวางบนใดก็ได้เนาะครับที่เฮาอยากให้วางเนาะครับเพราะว่าพื้นที่มัน มีบ่หลายเนาะครับเฮาสามารถวาง ปุ๊บนี่ก็ได้เนาะครับนี่วางปุ๊บเสร็จเลย สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเนาะครับเนาะผมบ่าวเต๋าเนาะครับอยู่กับช่องเต๋าสายกลางเนาะครับก็สำหรับคลิปนี้เนาะครับผมสิพาทุกคนเนาะครับมาเบิ่งวิธีการปลูกสะระแหน่เนาะครับนี่ตัวนี้ผมปลูกในกระติกน้ำเนาะครับกระติกน้ำเก่าเนาะครับที่เฮาบ่ได้ใส่แล้วเนาะครับหรือสิเป็นกระติกน้ำใหม่ก็ได้เนาะครับเนาะตัวนี้ผมปลูก ประมาณสามสิบห้ามื้อเนาะครับนี่ ก็อยู่ประมาณนี้เนาะครับทุกคนนี่ นี่เนาะครับ มาเบิ่งระบบฮากเขาเนาะครับนี่ระบบฮากเขาก็ขาวจั๊วะเนาะครับนี่ นี่เนาะครับ น้ำตัวนี้เนาะครับเวลาเวลามันหมดเนาะครับเฮาบ่ต้องเติมน้ำปุ๋ยเนาะครับเฮาเติมแค่น้ำเปล่าเนาะครับนี่ใส่น้ำเปล่ามาเรื่อยๆเนาะครับถ้าต้นต้นเขาใหญ่เขาจะกินปุ๋ยไปตลอดเนาะครับเขาจะกินน้ำน้ำเปลืองเนาะครับนี่น้ำเปลืองเนาะครับ กระติกตัวนี้เนาะครับมันเป็นขอบขอบตัวนี้เนาะครับนี่เฮาบ่บ่ต้องใส่เขาเอิ้นหยังถุงดำเนาะครับนี่เฮาสามารถ หลังจากที่เฮาปลูกเสร็จเนาะครับเฮาสามารถล้างเนาะครับล้างกับปลูกผักอย่างอื่นได้ต่อเนาะครับนี่ เดี๋ยวผมสิพาทุกคนเนาะครับ ไปเบิ่งตั้งแต่เริ่มต้นเนาะครับจนถึงได้แบบนี้เนาะครับนี่ นี่เนาะครับผมได้เพาะชำไว้แล้วเนาะครับนี่ แกะมาแล้วเนาะครับนี่เขาสิเป็นฝาแบบนี้เนาะครับนี่ เฮาก็สิขีดเนาะครับให้เป็นหาหูสิเจาะหูเนาะครับนี่ กองโฟมเนาะครับนี่กองโฟมตัวนี้มันน้อยมันน้อยเนาะครับให้เปลือกปาดไม้เนาะครับนี่ ผมได้ปาดไม้แบบนี้เนาะครับนี่ ปาดไม้ให้มันเต็มหน้าหน้าตัวนี้เลยเนาะครับนี่เต็มหน้า เพราะว่าอย่าให้ถึกแสงแดดมันเข้าไปเพราะว่าหยังเนาะครับน้ำมันน้ำมันสิร้อนเนาะครับถ้าเฮา จงไว้เป็นเป็นรูใหญ่จังซี่เนาะครับนี่เวลาแสงแดดเข้าไปเนาะครับนี่น้ำมันสิร้อนมันสิเฮ็ดให้ผักเฮาบ่งามเนาะครับ ผมก็เลยหาฟองน้ำไอ้โฟมเนาะครับที่มัน ปาดให้มันพอดีกับตัวนี้เนาะครับนี่ปาดให้มันพอดีกับตัวนี้ เพื่อบ่ให้แสงแดดเข้าไปได้เนาะครับนี่ผมได้ขีดไว้แล้วเนาะครับนี่ตำแหน่งสิเจาะเดี๋ยวผมสิเจาะก่อนเนาะครับคราวหนึ่งเนาะครับเนาะ หาเหล็กแป๊บเนาะครับนี่มาลนไฟเนาะครับนี่ให้มันร้อนเนาะครับนี่เฮาก็สิ เอามาจุ่มเนาะครับนี่มา ลงกับฝากระติกเฮาเนาะครับนี่บนที่เฮาขีดเส้นไว้เนาะครับ กดแล้วก็หมุนเหล็กเนาะครับนี่ให้เขาเกิดความร้อนเนาะครับนี่ กดไปเนาะครับให้มันทะลุจังซี่เนาะครับ ถ้าสิสิเฮ็ดเนาะครับก็ หาเนาะครับหน้ากากมาปิดเนาะครับเพราะว่ามันมีกลิ่นเหม็นแน่เนาะครับนี่มีควันควันเขามีกลิ่นเหม็นเนาะครับนี่ นี่เนาะครับผมได้เจาะเสร็จแล้วเนาะครับนี่ต่อมาเฮาก็สิเอากล่องโฟมเนาะครับมาเทียบจังซี่เนาะครับนี่ เทียบแล้วเฮาสิเจาะ กล่องโฟมเนาะครับนี่แบบนี้ นี่เนาะครับ มันอยู่กลางเนาะครับนี่ อยู่กลางปุ๊บเฮาก็เสียบไปเลย นี่เนาะครับนี่ นี่เนาะครับหูเขาสิเป็นทะลุจังซี่เนาะครับนี่ ผมได้เจาะหูเสร็จเนาะครับนี่สิเป็นจังซี่เนาะครับนี่ เปิดน้ำใส่กระติกเนาะครับ เปิดน้ำได้เต็มแบบนี้แล้วเนาะครับนี่ ต่อไปก็เป็น ผักสะระแหน่เนาะครับนี่ฮะของผมที่ซ้ำไว้ เฮาสิตัดแบบนี้เนาะครับ ตัดใบเขาออก ข้างขวาข้างซ้ายเนาะครับนี่ เห็นบ่แบบนี้ เราสิจงไว้เนาะครับบัดนี้บัดนี้เฮาสิใส่ฟองน้ำเนาะครับนี่ ตัดลงไปประมาณสองข้อสามข้อก็ได้เนาะครับนี่ ฟองน้ำก็สิเป็นสี่เหลี่ยมที่เขาเจาะรูไว้แบบนี้เนาะครับนี่ สวมเข้าไปแบบนี้เลย นี่เนาะครับนี่ นี่ก็เอาตัวที่เราเจาะนี่มาไว้เนาะครับ สวมไปเลย เทื่อนึงก็ได้เนาะครับนี่ จัดใบให้เขาสวยเนาะครับนี่เรียงเขาให้มันงาม กดลงไปเลยครับ นี่ครับผมได้ปลูกเสร็จแล้วเนาะครับนี่เราปลูกในกระติกเนาะครับนี่ยกไปเลยเนาะครับนี่ยกกระติกไปเลย ยกไปวางบนใดก็ได้เนาะครับที่เราอยากให้วางเนาะครับเพราะว่าพื้นที่มัน มีบ่หลายเนาะครับเราสามารถวาง ปุ๊บนี่ก็ได้เนาะครับนี่วางปุ๊บเสร็จเลย เราปลูกสะระแหน่เนาะครับครบสองมื้อสามมื้อเนาะครับนี่ สังเกตเบิ่งว่าใบเขาสิบ่เหี่ยวเนาะครับเขามี ใบเขียวขึ้นมาเนาะครับนี่ เขาสิบ่เหี่ยวเนาะครับเราสิเติมปุ๋ยให้เขาเนาะครับนี่ น้ำก็ใสจิงลิงแบบนี้เนาะครับนี่ วางก่อนเนาะครับ น้ำตัวนี้เนาะครับกระติกนี่ก็ประมาณหกลิตรเนาะครับผมสิใส่ลิตรหนึ่งผมสิใส่ห้า ห้าซีซีเนาะครับหรือห้า มิลลิลิตร ตัวนี้ก็ หกลิตรก็สาไอสามสิบเนาะครับนี่ ใส่เนาะครับใส่แล้วก็คน นี่เนาะครับน้ำมันสิออกสีแดงๆแบบนี้เนาะครับ ต่อมาเนาะครับก็สิเติมบี้เนาะครับ บี้ก็สิออกเป็นสีฟ้าๆแบบนี้เนาะครับนี่ สามสิบสำคัญเนาะครับ นี่สามสิบ คนเนาะครับนี่ คนให้เขาเข้ากัน นี่ก็ผสมเสร็จแล้วเนาะครับมาก็สิวางไว้เลยเนาะครับนี่วางไว้เลย นี่อายุได้ครบเจ็ดมื้อเนาะครับนี่ ผมได้ตัดยอดเนาะครับ ตัดยอดออก เพื่อหยังเนาะครับ เพื่อให้เขาแตกยอดใหม่เนาะครับแล้วก็ เฮ็ดให้รากเขาได้โป่งเร็วเนาะครับนี่เดี๋ยวสิพาทุกคนเนาะครับมาเบิ่งระบบรากของเขาเนาะครับว่ารากเขาออกหลายปานใดเนาะครับ โอ้ ระบบหากออกหลายเนาะครับนี่กำลังออกโป่งหลาย หากเขาสิออก ข้างบนขอเนาะครับนี่ข้างบนขอคือคือบนยอดที่มันสิแตกออกมาเนาะครับนี่อยู่ประมาณนี้ อายุสิบแปดมื้อเนาะครับนี่อยู่ประมาณนี้เนาะครับ เขาเริ่มมีใบออกหลายแล้วเนาะครับ นี่อายุยี่สิบสี่วันเนาะครับหรือยี่สิบสี่มื้อเนาะครับนี่เดี๋ยวผมจะพาทุกคนเนาะครับมาเบิ่งระบบใบเนาะครับระบบหากลำต้นเขาเนาะครับนี่ นี่เนาะครับ ลำต้นเขาก็อยู่ประมาณนี้เนาะครับนี่งาม ใบเขียวสวยงามเนาะครับ อายุเขาครบ หนึ่งเดือนเนาะครับนี่อู้เวลาเขาจับจังซี่เนาะครับทุกคนนี่ กลิ่นหอมติดมือมาเลยเนาะครับนี่เดี๋ยวสิให้เบิ่งระบบหากเขาเนาะครับ ต้นเขาแห้งใหญ่เนาะครับ เขาก็เริ่มกินน้ำหลายเนาะครับนี่เฮาสิสังเกต เปิดมาเบิ่งตลอดเนาะครับสามมื้อสองมื้อมาเปิดเบิ่งเนาะครับน้ำเขาสิลดลงเนาะครับเฮาบ่ต้องเติมน้ำปุ๋ยเนาะครับแค่เติมน้ำเปล่าเนาะครับอายุครบสามสิบห้ามื้อเนาะครับนี่อู้ งามหลายครับทุกคนนี่ความสูงก็ สูงแฮงเนาะครับนี่ ประมาณคืบกว่าเนาะครับนี่ เบิ่งยอดมีแต่ยอดใหญ่ๆเนาะครับเขียวๆงามๆเนาะครับนี่ใบก็ใหญ่เนาะครับนี่เป็นจะได้แน่เนาะครับนี่หลังจากที่ผมพาทุกคนเนาะครับไปเบิ่งวิธีการปลูกสะระแหน่เนาะครับในกระติกน้ำเนาะครับนี่ ดีกว่าเฮาเอากระติกน้ำเก่าไปทิ้งเนาะครับเนาะพี่น้องตัวนี้ผมปลูกแค่ห้าต้นเนาะครับนี่ห้าหลุม ห้าหลุมนะครับ กลิ่นหอมเนาะครับนี่เวลาถึงสีเนาะครับนี่เขย่าสีเขามีกลิ่นหอมเนาะครับ <laughs> เฮา อยากกินต้นใดเนาะครับนี่เฮาก็สามารถตัดได้เนาะครับง่ายเนาะครับถ้าเฮาอยากเอาตัวนี้ไปไว้บนอื่นเนาะครับสามารถยกยกไปสีก็ได้เนาะครับยกที่กระติกไปเลยเนาะครับนี่ยก ยกไปไปตั้งบนนั้นบนนี้ตั้งโชว์เขาเนาะครับนี่ นะครับนี่ตั้งโชว์เขาสวยงามเนาะครับทุกคน ก็หวังว่าเนาะครับคลิปนี้เนาะครับสิเป็นประโยชน์กับพี่กับน้องเนาะครับที่มักปลูกผักเนาะครับจะได้ก็ฝากพี่ฝากน้องคือเก่าแล้วครับฝากกดไลค์กดแชร์เนาะครับกดติดตามเนาะครับเพื่อเป็นกำลังใจทีมงานช่องเต๋าสายกลางเนาะครับก็สำหรับคลิปนี้เนาะครับผมสิขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้เนาะครับเนาะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะครับทุกคนสวัสดีครับ